ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอบอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุดแต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุดอาจมีบางครั้งสะดุดพี่อยากให้เธอเข้าใจ ด้านความ
ก็รู้ว่ามันเป็นวันสำคัญของเธอนะ และฉันก็ไม่อยากจะมารบกวนเท่าไร ที่ฉันนั้นพอจะมีก็เพียงแค่ดอกไม้ กับข้อความที่ส่งให้เธอ เธออาจจะรับมันไว้หรือเธอจะโยนทิ้งไป แต่ว่าไม่เป็นไร แค่อยากให้เธอได้รู้สุขสันต์วันเกิด Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอ แต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ถึงฉันต้องอยู่คนเดียวแต่จะฉลองให้เธอได้ไหม ไม่รู้เธอกำลังมีเความสุขกับใครนะ แต่ฉันก็ไม่อยาก จะรับรู้อะไร ก็ขอให้เธอจงมีความสุขต่อไปนะ ฉันจะขอคอยมองอยู่ แค่นี้ก็สุขใจ เธออาจจะรับรู้ไว้หรือเธอจะไม่ใส่ใจ แต่ว่าไม่เป็นไร แค่อยากให้เธอฟังไว้สุขสันต์วันเกิด Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอ แต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้นฉันก็สุขใจ สุขสันต์วันเกิด Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอแต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้นฉันก็สุขใจ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆเมียมีน้อยอย่ามีเยอะ ก็ขอให้มีเมียน้อยๆอย่ามีเมียเยอะ เป็นที่รักของครอบครัว
ใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนยูแต่ใจก็อยู่ที่หง
สุขสันต์วันเกิดนะขอให้เกิดมื่อนี้เห็นว่าเลี้ยงสองคนขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่น้อง
ไม่ได้แปลว่าใส่ใจที่ผม miss call ไปไม่ได้ต้องการให้เธอกลับ
เอาไหม เอา
สวัสดีครับ อ่า วันเกิดนะครับคุณพี่ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ก็ ตะวันให้ไปแล้วนะครับ ของขวัญวันเกิดให้ไงก็อย่าลืมหารครึ่งนะครับสวัสดีครับ
สำหรับวันคล้ายวันเกิดของพี่เต้งวันนี้ ก็ขอให้พี่เต้งมีความสุขนะครับ คิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนให้กระทำเอาและคิดเอา สุดท้ายนี้ขอให้รักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงนะครับ อย่าอย่า
ผมมากนะครับ
ทานเหล้ามากนะครับถ้ามีเยอะไม่เป็นไรแบ่งไปให้น้องบ้างสำหรับน้องเป็นห่วงเสมอจากน้องมืดครับ เอาละ
รักเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธีถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรัก
เขินเขินเธอในใจยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกล นิดหน่อยแต่ฉันก็เริ่มหวั่น
ไม่บ่อยแต่ฉันก็เริ่มสั่น
คิดถึงแค่ไกลๆไม่ต้องกลัวแค่คิดในใจ ไม่ผิดอย่างนี้ไม่น่าผิด
คิดถึงบ่อยอย่างน้อยก็แค่ในหัวใจ That I'm missing you wanna kiss you แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you หากแม้ว่าใจก็ยังไม่ฟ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 ัง Oh.
Cause I wanna love you.
Gotta love it. T J's right here. You gotta love it. Yo, get close.
แมนแมนแมนฟังลีๆเลย
มีผัวเมียคู่หนึ่ง อยู่น้ำกันดนแต่บ่มีลูกจักเทื่อ ผู้เป็นเมียนี่ หัดเป็นคนส้นเผากะสีแหล่ๆดำๆแน่เนาะ แต่ว่า เขาก็เอิ้นว่างามขำนั่นละ แต่ว่าผู้เป็นผัวเนี่ยก็จักเป็นหยังมักสิเอิ้นเมียว่าแหล่อยู่เรื่อย เมียเนี่ยก็บ่พอใจปานใดเด้อืมก็บ่อยากให้ผัวเอิ้นแหล่นะ แต่ว่าผัวก็มักเอิ้นแหล่ มื้อหนึ่ง มีบุญบ้าน กูเป็นผัวนี่ ก็เลยเลี้ยงสลองกันอยู่เฮือน
แหล่เอ้ยแหล่ออกบ้านแต่เดือนหกปีกายข่าวว่าไปอยู่ที่ไหนนครเวียงจันทน์คนเขาสาว่าแหล่น้องเปลี่ยนสีสันเดียวนี้นั้นขึ้นสั้นเป็นสาวไฮโซ อยู่บ้านนาเขาเอิ้นว่าอีแหล่โซตายตอนนี้ได้ซื้อไม่ใส่ไลก็รู้สำเนียงบ้านเก่าเจ้าลืมหมดแล้วสมตูจากแหล่เคยหูเป็นดาวเฮืองเรื่องลอ
ผมก็เป็นสีทองจักอยู่จักยองเพิ่นตกเพิ่นแต่ง
เอาแล้วแล้วเออยกยกกับแก้มมาแล้วยังขันแล้วแล้วยกออกมาแล้วเด้อ
ปากกะจังแม่นแดงเฮ็ดแปงแสงจักคิวจักตา
เอิ้นแต่ตั้งแต่แหล่แฮงบ่มักหมู่แฮงมาบ้านหลาย
เกือบกระโพดว่าสูงเฮ็ดของย่องเกินงามน้องลาคิดว่าแม่นดาราเบิ่งไปเบิ่งมาห้วยอีแหล่บ้านหน้านี่เอง
กูว่าแล้วบ่ได้สแตดอกกับแก้มแซ่บๆมัน จังมันมันเซ่อซ่าซุ่มซ่ามเนาะเฮ้ยอีแลซุ่มซ่าม
แหล่เอ้ยลาอายมาทำท่าบ่จือทำเป็นคือบ่ฮู้จักกันเลยนะ อย่ามัวหลง
นี่บักฮานี่ด่าตั้งแต่กู
ละเลิงลายเด้อแลนะจักหน่อยเขาสิซาสาวแหล่บ้านนา
สมนางบอกเลย นี่แหละมึงเฮลี่ของอีแหล่แล้วบ่
โอ้มึงกล้าเฮ็ดกับกูแนวนี้บ่
ลื มตัว
คันมึงเฮ็ดกับกูแนวนี้มึงรู้บ่ว่ากูอับอายขายขี้หน้าหมู่ฝูงเขาส่ำไหนมึงเฮ็ดกับกูแนวนี้กูสิปามึง กูสิปามึงเด็ดขาดเลย กูสิปามึงครับ
ป้ากับป้าไป
ไป ปากูปามึงครับไปปาเงินในบ้านเลย
นำไปเบิ่งเขาดูไปเบิ่งเขาได้
ผัวเมียคู่นี้ก็พากัน มาหาในบ้าน เพื่อสิมาขอปากัน
ท้าวจันลอยนางแหล่ เจ้าสองผัวเมียเป็นหยังจึงสิปากัน อยู่นำกันบ่ทันโดน หม้อข้าวบ่ทันดำจึงสิปากันแล้ว เรื่องเท่านี้น่ะเราต้องอภัยกันและกัน มีหยังก็เป็นผัวเมียกันแล้ว ต้องอยู่นำกันมั่นยืน
มันบ่ได้ดอกถ้าในบ้านเบิ่งดูล่ะมันโยนไข่ใส่หน้าข่อยต้อหน้าหมู่ฝูงเขานี่มันอับอายขายขี้หน้าเขาแท้ๆเด้ถ้าในบ้าน
โอ้ย เรื่องสำนี้เฮ็ดเป็นเรื่องน้อยอกน้อยใจ ผู้ชายอย่างใจน้อยทอปลาซิว โยนไข่ใส่หน้าหนูเดียวเฮ็ดเป็นเครียดให้เฮาบัดทีเพิ่นโยนไข่ใส่ด่าเฮาเปะเปะเทื่อละสองหน่วยทุกคืนทุกคืนเฮาบ่เห็นเว้าหยัง
ก็แค่กูฟาดเรื่องนี้มีชื่อว่าหมู่สัวสัว ก็เป็นเรื่องของผัวผัวเมียนี่อีกแล้ว เห็นว่ามักเรื่องผัวผัวเมียกันนะลุงจานสีก็เลยหาเรื่องนี้มาเว้าสู่ฟังเนาะ ผัวขี้เหล้า พาแต่หมู่มากินเหล้าอยู่เฮือน เมียห้ามปานใดก็บ่ฟังโจรว่าเมียยืนค้ำขาดเลยคัน เจ้าพาหมู่มากินเหล้าอยู่เฮือนอีกนะ ป๋าป๋ากันเด็ดขาด มื้อหนึ่งเมียบ่อยู่เฮือนเอาแล้วอยู่นอกซ่านจากห้องล่ำทำเพลงกันละหมู่เจ็ดแปดคนกินเหล้าเมายากันอยู่ม่วนซืน
เป็นบุญหนุนส่งได้ข้ามโขงมาเวียงจันทน์ได้มาพบตรงการสาวเวียงจันทน์ผู้งามคำคม สาวเวียงหน้าหวานบ่ต้องย่านอ้ายมาหลอกต้มคำเมาอ้ายจะได้โอ้ลมแม่เอวกลมจงเชื่อวาจา เป็นบุญหนุนช่วยได้พบ คนสวยเวียงจันทน์อ้ายบอกฮักจอมขวัญสาวเวียงจันทน์งามโสภาหนุ่มไทยใจ
ที่ม่วนๆซื่นๆกันน่ะ พวกนั่งหันหน้ามาทางกันใดค่อยๆเงียบลงเงียบลงมิด ต่างคนก็พอจะโตนบ้านหนีละเมียยางมากว่าซั่นนี่ แล้วพวกหมู่ทั้งหมู่ทั้งผัวน่ะฮู้ฤทธิ์เดชของเมียผู้ดีๆ
ผู้อื่นบ่เกี่ยว ข่อยสิด่าแต่ผัวข่อยผู้เดียว เจ้าคือมาคบแต่หมู่ซัวๆแท้
<laughs> ผู้อื่นบ่เกี่ยว คอยสิด่าแต่ผัวคอยผู้เดียว เจ้าคือคบแต่หมู่ซัวๆแท้ <laughs> อ้าว เรื่องต่อ
ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อรูหูตัวเอง ไม่จริง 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 หน้าตาเราดีที่สุด ไม่เชื่อ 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 เมื่อกี้พูดเล่นใช่ไหมไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง พูดอีกทีได้ป่ะ โอ้พอเถอะพอเถอะคนสวยน้องคิดว่าน้องเป็นใครอะหน้าตา อย่างเงี้ยพี่หาแถวแถวข้างทางก็ได้ ยังไงตัวพี่ก็หล่อและอย่ามาง้อละกัน